ก็กราบสวัสดีผู้ชมด้วยกันด้วยครับวันนี้มาอยู่กับแมปเฮียอะไรไม่รู้อ่านไม่ออก ฉันอ่านไม่ออก ซึ่งวิธีการเล่นง่ายๆมึงแค่วิ่งไปข้างหน้า กูวิ่งไป ตื้อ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  บวก6เนี่ยตัวกูจะเพิ่มขึ้นมาเย็ดแค่โคตรเท่เลยเฮีย บวกเลือกที่บวกเยอะที่สุดนะ เดี๋ยววิ่ง เก็บอีกรอบ ไม่เก็บอีกรอบไม่ได้ ไอ้ซ่า5 บวก 5คนเรามีทั้งหมด29คน ลงแม่งคลิกเพื่อตีใช่ไหมบอกทีอ๋อ คลิกเพื่อตี เพลงเป็นไงวะ เพลงแม่งก็สนุกนี่ด้วยลบ2ไป เนี่ยก็ตีฐานไปเรื่อยนะครับผม โอ้กูล้ม กูล้มเฮ้อ ลูกพี่ล้มส่วนพวกมึงไม่ดีใจโอ้โห เดี๋ยวเย็ดเคโคตรเท่เลย เดี๋ยวฮะ ฮะ นี่ตัวกูใช่ไหม โหใช้ปุ่ม เย็ดเค ตอนกูล่ำมันเป็นอย่างนี้อันนี้เติมไม่เอา อันนี้ใช้เหรียญในการอัพและเหรียญดู5อ๋อโจมตี มันมีโจมตีเลือดเพิ่มจำนวน แล้วก็ความวิ่งไว และนี้คือรีเวิร์สใช่ไหม เรียกร้อง โอเค อันนี้คืออะไร อ๋อ กูไม่เล่น ไปวิธีการเล่นก็ประมาณนี้ประมาณนั้นนะครับผมวิ่งไป อันแรกบวก7 ลบ5กับลบ6เลือกลบ5ลบ ที่น้อยที่สุดนะครับ แนะนำว่าเก็บตังค์ระหว่างทางไปด้วยแม่งจะได้เอาไปอัพ ถ้าอัพปุ๊บแม่งก็จะมีวิ่งนู่นวิ่งนี่วิ่งเร็ววิ่งนั่นวิ่งนี่วิธีเล่นก็มีแค่นี้ รีเวิร์ส เบอร์นโฟร์ เดี๋ยวหมาแม่งร้องที่อะไรวะแป๊บนึง อ๋อมันกัดกัน มันอาจจะร้องปกติมั้ง มันร้องทั้งวันเลย หมาตัวใหญ่เลยไม่จะชอบร้องตอนกลางคืนเว้ยเห่านอคือไม่เห่าผีหรือเห่าเหี้ยอะไรไม่รู้แต่กูรู้แค่ว่านะ ไอหมาเด็กพวกเนี้ยมันจะชอบแบบ เห่าตอนเช้ามากกว่าตอนกลางคืนนะเว้ยสำหรับกูเองอะ ตีตีตีแม่งตีแม่งโอ้ย ตีมันดิ อะไรอะไรอะไร อะไรอะ โอ้โห เรียบร้อย กูชนะใช่ไหมบอกกูที อัพ มีที่อัพไหมครับ มีที่อัพไหมครับ โอ้โห โอ้โห แม่งต้องการ25ทุกอันเลย ผมขอดูการเก็บเงินสักแป๊บหนึ่งนะครับผม เรียบร้อยผมได้ทำการเก็บเงินเรียบร้อยนะครับผม เก็บเงิน อัพต่อครับ ใช่ อัพ เกมมันก็มีแค่นี้ เรื่องมันจะเป็นเว้ย อัพ damage เอา โอ้โห damage อัพอยู่ได้20ขั้นนู่นนี่นั่นนู่น time machine แล้ว รูดมาให้หมด ใช้ Robux ใช่ไหมใช่ไหม เรียกร้อง ไม่เรียกร้องมันน่าจะใช้เว้ย คือไอ้พวกเนี้ย ไอ้พวกนี้เว้ยไม่ใช่ใช้เป็นมีม ซึ่งเป็นมีมไอ้ตัวอะไรตัวม่วงไอ้ม่วง ไอ้ม่วง โอ้โห -16 โอ้ โอ้กูไม่มีเฮียอะไรเลย ไป 1.7 บัม คูณ 1.7 คูณ 1.9 -13 รีครับ เอา 1.8 เอา 1.8 มา เบลม ซึ่งไอ้แบบพวกนี้เอาไว้ทำเป็นมีมนะ มีมไอตัวม่วง ตอนนี้มันฮิตมากเลยเลยแต่กูขี้เกียจทำเว้ย แต่กูไม่เคยกินนะเว้ย อาจจะอร่อยหรือไม่ก็อร่อยก็ได้ ผมลองเล่นไปสักพักหนึ่งแหละ คือแมนมันก็เล่นง่าย ดูดิ มันมีแค่นี้ก็จริงเลยเว้ย แต่พวกเนี้ย โอ้โห โอ้โห นี่ครับทุกคน เก็บเงินในพวกหล่นลงมาเนี่ย เก็บ โอ้โห ดูตัวกูโดดมันตัวใหญ่กว่ากูอีก โอ้โห สเปอร์พิกาบิ๊กเบิ้ม อันนี้ สุ่มใช้โน่นนี่ ชิกิลูปักก็ว่าไป ไอ้พวกที่แบบทำเพื่อมีมอะคือ ส่วนใหญ่มันจะนั้นเว้ย เดี๋ยว ไอ้ข้างหลังกูมีเยอะจังวะ ติดลบไว้ข้างหลัง หาย บวกบวกบวก 0โอ้แม่งมี0จริงด้วย ดีนะแม่งมีติดลบ ถ้าแม่งติดลบนะกูติดลบไปเยอะแน่ๆบวก12มึงจะนู่นไปก่อนบวก9แล้วก็บวก8แล้วก็บวก7ตรงนี้ แต่ไม่ใช่-5ตรงนี้ บวก5กดตรงนี้ แมท12สำหรับกูนะ กูต้องการ speed แล้วตอนเนี้ย กูต้องการ speed อย่างมาก โอ้โห ดูปราสาทมันดิ ไม่มีเหี้ยอะไรป้องกันนั่นน่ะ ลุมมันก่อนเลย ลุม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 โลโลโลครับ ตีโลครับ กูไม่สนครับ กูตีบ้านครับ กูตีบ้านครับ กูตีบ้านฮะ ฟันฟันฮะ เรียบร้อย easy motherfucker หล่นลงมาหล่นลงมา เก็บตังค์ให้หมดก่อน ตังค์อีกตังค์โอ้ไอ้เหี้ยแม่งไม่ทัน ตังค์เดียว แต่กูอยากได้ไอ้ตัวที่กูเป็นบ้ากล้ามบิ๊กเบิร์กตรงนั้น skin ของกูเองไอ้เหี้ย เก็บเหรียญครับ เก็บเหรียญ บวก15คูณ1.8โอ้โห 1.7หรือ 1.8 วะเมื่อกี้ ไอ้รูปหน้าแมวที่แบบฮะคือมาเลยในหัวไอ้เหี้ย ช่วงนี้ผู้ติดตามผมไม่ค่อยขึ้นเลยอ่ะ กดติดตามด้วยนะครับผมใช่อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ถ้ากดไลค์ก็จะเป็นคนสนับสนุนที่ดี ถ้ากดแชร์ก็สนับสนุนที่ดีเหมือนกันแหละ ถ้ากด subscribe ก็จะเป็นผู้สนับสนุนที่ดีขึ้นไปอีก ใช่ กด subscribe ด้วย แม่งก็มีแค่เนี้ย แม่งอัปเกรดไป อัปเกรด-4ครับ อ้าว-4อ๋อชิบเก็บเหรียญแวบชวบ ถ้ากูมี Robux เยอะนะ กูน่าจะซื้อไอ้กล้ามใหญ่บิ๊กเบิ้มของกูนั่น ซึ่งมันน่าจะดีมากเลยแหละ แม่งดูเท่เลยไอ้เหี้ย แต่กูอยากซื้อ skin คาปิบาร่ามากกว่า แม่ง กูไม่มี Robux สัก Robux เลยอ่ะ กูไม่มีเงินตังค์ กูไม่มีตังค์ โอ้โห ปราสาทม่วงชมพูเชียว ม่วงหรือชมพู ชมพูแหละ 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 แต่กูขอเก็บ ปั๊บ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  โอเคเก็บหมด ยังไม่เก็บหมด ปิดปิดไปไป กูไม่เติม เดี๋ยวก่อน อัปเกรดก่อน ถ้าราคาเท่าเดิมมันจะดีมาก แต่มันไม่เท่าเดิมนี่คือปัญหาของกู บวกเลือดแล้วกันนะ แต่ไม่รู้ว่าไอ้เลือดเอาไว้ทำอะไร ก็ไม่รู้ อันนี้อะไร ชวนเพื่อน ทุกคนจะสังเกตไป ทุกคนเห็นไอ้ตัวนี้ไหม ไอ้ตัวของผมเนี่ย ไม่ตัวใหญ่ขึ้น ดูดิ ตัวกูเล็กไปเลย มันตัวใหญ่ขึ้นจริงนะเว้ย จากมุมมองของผมเอง มุมมองของกูเอง ซึ่งมุมมองของกูเองมันคือ ใหญ่ขึ้น มันใหญ่ขึ้น มันใหญ่ขึ้นจริงนะเว้ย ดูดิ อันเนี้ยยังเล็กอยู่เว้ย เราดูตรงอันนั้นเสร็จเลยแล้วกัน ทุกคนดูดิ ดูดิ ตัวกูเล็กเลย ดูดิ ดูดิ เนี่ย ดูดิ ปึ๊บ เนี่ย ตัวกูโคตรเล็กเลยนะเว้ย ดูดิ เราวางแผนก่อน พวกพ้อง นี่คือปราสาททอง จะต้องจัดการให้ได้ เตรียมรูมได้ บุกมัน อู้ ตัวบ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 ัว บัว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  เรียบร้อย แก็บผงผุน เก็บ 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 เก็บดิ โอเค โอเค ฮะ ล่าสุดกูมาดาวอังคารแล้ว เฮ้ย เก็บอีกเก้า เก็บอีกเก้า กูขอเก็บอีกเก้าก่อน จะจบแล้วนะทุกคน จะจบแล้ว กูครบแล้ว อัพอีกแค่ครั้งเดียว โอเค โดด โดด มันโดดได้สองรอบนะ นี่ไง โอ้ เอา เอา ไปครับผม อัพอีกครั้งหนึ่งแล้วก็เล่นอีกครั้งหนึ่ง เพื่อประกาศจบคลิป อัพเป็น damage ละกัน อัพเป็น damage ละกัน โอ้โห ไปได้ ตา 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 กูเหลือศูนย์ นี่หมากูโคตรนอนแม่งชิวชิบหาย ไปเกามันเล่นว่ะ เฮีย ใช้นิ้วเดียวในการควบคุม และใช้มือเดียวในการจับตัวหนังสือไว้ ไม่มาโง่ เดี๋ยวกูไปกดติดลบ ไอ้เหี้ย กูมองหมากูอยู่ กูมองไม่เห็น จึ๊บ กูมองไม่เห็นไม่ทราบ เกา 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 ตา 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 ขบวนการเรนเจอร์ไปเลย เสียงรถดังชิบหาย เสียงรถโคตรดังเลย ใช่ครับทุกคน เสียงรถมันโคตรดังเลย จูดาบดาบดาบ เยส ดีบ ดีบ มาจีดีโกกูบ้า ไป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  จะเสร็จแล้ว เล่นอีกนิดเดียว จะจบคลิปแล้ว ฮ่าฮ่าฮ่า นั่นเป็นคลิป ช่วงนี้ผมจะขยันนิดหน่อยนะครับ ซึ่งเดี๋ยวจะลงใน YouTube นี่แหละว่าจะให้เลือกโหวตอะไร ไม่บอกนะครับว่าโหวตอะไร ตัดภาพตัดจะจบแล้วกัน ทุกตัวบุกมัน ไปในเวลาจบคลิป เมื่อการจบคลิปของกู ลุมมัน อ่ะ กัด กัด หมากัดแขนกู ออกไป เก็บเหรียญแป๊บ ไปหาที่ดีๆกันจบคลิปดีกว่า ก็คลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อนละกัน ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยนะครับผม คลิปนี้ บ๊ายบาย เจอกันนะครับผม